สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube วันนี้จะพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้เอื้องสาย ฤดูฝน เอื้องสาย กล้วยไม้ลำต้น และก็ หน่อของเขามีการแตกออกมา เดี๋ยวติ๊กพาทุกท่านมาชมกันเลยนะคะ ช่วงฤดูฝนกล้วยไม้เอื้องสายที่พาทุกท่านมาชมนี้ มีลักษณะการแตกหน่อออกมาใหม่ แล้วก็ ใบเขียวๆเลยนะคะ เอื้องสายจะเป็นสายที่ย้อยยาว ลักษณะต้นนี้พาทุกท่านมาชม การ แตกหน่อของเอื้องสายกันนะคะ ลักษณะการแตกหน่อของกล้วยไม้เอื้องสาย สังเกตเห็นได้ว่าตรงที่เป็น ลำของเอื้องสายที่มีลักษณะที่ยาวย้อยลงมา จะมีลูก ของเขาที่มีการแตกออกมา จากโคนต้นตรงนี้ ก็จะเป็นสายยาวย้อยที่ผ่านการแทงช่อดอกออกมา ก็จะมี อันนี้หน่อของเขาที่แทง ที่ออกมาใหม่นะคะ พร้อมรากของเขา แล้วก็จะมี ก้านนี้ด้วยนะคะ ที่มี ลูกของเอื้องสายหน่อแทงออกมา ต้นเขียวๆสวยๆเลยนะคะ รากของเขาเขียวๆเลย มีลำต้นใหม่แทงออกมาพร้อมราก เขียวๆแล้วก็ยาวย้อยออกมาตรงนี้อีกค่ะ แล้วก็จะมีอีกตรงนี้ อันนี้ก็จะ ย้อยลงมา ตรงนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็จะมีขนาดที่ ใหญ่แล้วก็รากที่แทงออกมา แล้วก็จะมีสายนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เหี่ยวแห้งแล้ว สายเอื้องสายที่ผ่านการแทงช่อดอกอันนี้ก็จะมีลักษณะที่แห้งเหี่ยวแห้งกำลังจะตาย แล้วก็ทิ้งหน่อ ต้นใหญ่ต้นนี้ที่หลงเหลือไว้ อันนี้ต้นเริ่มสูงใหญ่แล้วก็มีรากแทงออกมา ที่มีลักษณะ รากเยอะมากเลยนะคะ เขียวแล้วก็รากเยอะนะคะ ในกระถางต้นนี้ เอื้องสายต้นนี้ จะเห็นว่าการแตกหน่อของเขา สองหน่อ อันนี้จะเป็นหน่อใหม่ที่เขาแตกออกมา แล้วก็หน่ออีกหนึ่งหน่อนี้ ส่วนสายที่มี ที่ผ่านการแทงช่อดอกอันเก่าก็จะ ทิ้ง นี่เลยนะคะ ทิ้ง หน่อใหม่ที่แทงออกมาตามป้องนะคะ ลักษณะการแทงหน่อของเขาสังเกตเห็นได้ว่ามันจะอยู่กับ ตรงป้องนะคะ ป้อง จะสังเกตได้เห็นว่าจะเป็นป้องเป็นข้อ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะทิ้ง มีต้นหน่อใหม่ออกมา อย่างนี้เลยนะคะ มีอยู่หลายต้นเลยนะคะที่ แทงออกมา ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ เป็น ลักษณะที่เราสามารถนำมา ลงปลูกใส่ภาชนะปลูกใบใหม่ได้ เป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่ก็เป็นการขยาย ปลูกใหม่ เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับ เอื้องสายที่พาทุกท่านมาชมอยู่นี้ ที่มีลักษณะการแตกแทงหน่อออกมาใหม่ ในลำป้อง ในป้องของ ต้นแม่ของเขาที่มี การแทงหน่อออกมาใหม่ เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกันอีกที ในคลิปที่ย้ายลง ต้นนี้ลงกระถางภาชนะปลูกใหม่ๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ